สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคาบเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของคำราชาศัพท์ค่ะ นักเรียนหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำราชาศัพท์กันมาบ้างแล้วนะคะ จากอะไรเอ่ยคะรายการพระราชสำนักนั่นเองนะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะเข้าใจ บางคนก็อาจจะยังสงสัยอยู่นะคะ กับคำราชาศัพท์ที่ตนเองได้ฟังนะคะ ซึ่งการเรียนวันนี้ก็จะทำให้นักเรียนได้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำราชาศัพท์เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็อยากจะให้นักเรียนได้นำไปใช้ได้อย่างถูกต้องด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะคำราชาศัพท์นะคะ ปัจจุบันนะคะ ใช้กับบุคคล ห้า ประเภทนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็จะใช้กับพระเจ้าแผ่นดินและพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีการปรับเล็กน้อยนะคะลำดับที่หนึ่งนะคะ พระเจ้าแผ่นดินหรือว่าพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ ลำดับที่สองก็คือพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ ตั้งแต่ขั้นหม่อมเจ้าขึ้นไปนะคะ ลำดับที่สามคือพระภิกษุสามเณรค่ะ ลำดับที่สี่ขุนนางมียศหรือบรรดาศักดิ์นะคะ แล้วก็เป็นข้าราชการนะคะ และลำดับที่ห้าก็คือสุภาพชนคนทั่วไปนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างในแต่ละลำดับขั้นค่ะ ลำดับขั้นที่หนึ่งได้แก่พระมหากษัตริย์นะคะ ลำดับขั้นที่สองคือพระราชินี แล้วก็อีกหนึ่งบุคคลที่จะได้เป็นลำดับที่สองด้วยก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ พระองค์ท่านก็ได้เป็นลำดับที่สองในขั้นสมเด็จพระบรมด้วยเช่นกันนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองพระองค์นะคะ ลำดับขั้นที่สามนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของลำดับขั้นที่สาม อันนี้คุณครูไปแบบรวดเร็วนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ต้องการลงลึกนะส่วนนี้อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูที่ลำดับขั้นที่สี่นะคะ ลำดับขั้นที่สี่พระองค์เจ้านะคะ สมเด็จพระสังฆราชก็สามารถที่จะได้อยู่ในขั้นนี้ด้วยนะคะ ซึ่งคำราชาศัพท์ที่จะใช้กับพระสังฆราชนะคะ ก็จะมีความแตกต่างจากพระภิกษุสงฆ์ทั่วไปเล็กน้อยนะคะคราวนี้เรามาดูในเรื่องของการใช้สรรพนามราชาศัพท์กันค่ะ การใช้สรรพนามราชาศัพท์นะคะ นักเรียนก็จะได้ใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ก็คือเป็นบุรุษนั่นเองอ่าสรรพนามบอกบุรุษนะคะ บุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่สอง ถ้าเราจะพูดเราจะแทนตัวเองว่าอะไรนะคะ แล้วเราจะแทนผู้ฟังว่าอะไร เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะถ้าเราเป็นผู้พูดหรือว่าสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะ เราจะแทนตัวเองว่าข้าพระพุทธเจ้านะคะ แต่ถ้าผู้ที่ฟังอยู่นะคะ เป็นพระมหากษัตริย์เราก็จะแทนพระองค์ว่าอะไรคะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นพระราชินีก็จะตัดคำว่าธุลีทิ้งนะคะ ก็จะเป็นใต้ฝ่าละอองพระบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบุรุษที่สองที่เป็นผู้ฟังเราอยู่นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้สรรพนามแทนผู้พูดนะคะ แล้วก็ผู้ที่เราพูดด้วยนะคะ เรามาดูการใช้คำราชาศัพท์นะคะ ซึ่งเป็นคำกริยาดีกว่านะคะ การใช้คำกริยาซึ่งเป็นคำราชาศัพท์นะคะ เริ่มตั้งแต่การใช้คำว่าทรงค่ะ กริยาคือการกระทำอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเราสามารถใช้ทรงนำหน้าการกระทำใดได้บ้างนะคะ อ่านำหน้าคำสามัญค่ะ สิ่งที่เป็นการกระทำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทรงใส่บาตร ทรงเล่นกีฬานะคะ ทรงกีฬา ทรงม้านะคะ ก็คือสามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ ใช้ทรงนำหน้าคำนามได้ค่ะ ใช้ทรงนำหน้าคำนามราชาศัพท์ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้ทรงนะคะนำหน้าคำกริยาที่เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วนะคะ เช่นคำว่าตรัสนะคะ ตรัสก็คือแปลว่าพูด ซึ่งเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว เราก็จะไม่ใช้คำว่าทรงตรัสนะคะ เราก็สามารถใช้คำว่าตรัสได้เลย หรือคำว่าเสวยนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้คำว่าทรงเสวยนะคะ เราสามารถใช้คำว่าเสวยได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นคำกริยาอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องใช้ทรงนำหน้านะคะ ตามที่คุณครูแจ้งเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะคำว่ามีกับคำว่าเป็นก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ต้องใช้คำว่าทรงนำหน้านะคะ สามารถใช้คำว่ามีและก็ใช้คำว่าเป็นได้เลยนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เช่น สมเด็จพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะคะ ก็ทรงดนตรีนะคะ นี่ก็จะเป็นสามารถใช้ทรงนำหน้าคำนามได้นะคะ แต่ว่าไม่นิยมให้ใช้ทรงนำหน้าคำกริยาที่เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วนะคะ เรามาดูการใช้คำว่าเสด็จกันบ้างดีกว่านะคะ เสด็จนะคะก็จะเป็นเสด็จออก เสด็จกลับนะคะ ก็คือ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการใช้คำว่าเสด็จนะคะ มีอีกค่ะเช่นเสด็จพระราชดำเนินนะคะ คือการเดินทาง แต่ถ้าพูดว่า เสด็จพระราชสมภพ อันนี้แปลว่าเกิดนะคะ นักเรียนก็น่าจะเคยได้ยินคำเหล่านี้อยู่บ้างนะคะ ต่อไปอันนี้คุณครูอยากจะเน้นย้ำตรงส่วนนี้ค่ะ สำคัญมากเลย คือการใช้คำว่าทูลเกล้ากับน้อมเกล้านะคะ ทูลเกล้าใส่ไปยาน อ่า เครื่องหมายนี้เราเรียนมาแล้วถูกต้องไหมคะ ทูลเกล้าใส่ไปยานน้อยนะคะ อ่านเต็มค่ะ อ่านว่าทูลเกล้าทูลกระหม่อม น้อมเกล้าใส่ไปยานน้อย อ่านเต็ม อ่านว่าน้อมเกล้าน้อมน้อมกระหม่อมนั่นเองนะคะ วิธีการใช้แตกต่างกันนิดเดียวค่ะ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมใช้สำหรับการถวายหรือว่าการทูล ถวายของที่มีขนาดเล็กและสามารถยกได้ค่ะ เช่น คณะบุคคลเข้าเฝ้าเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้นะคะ ก็สามารถใช้คำว่าทูลเกล้าได้ แต่ถ้าสิ่งของที่ใหญ่และไม่สามารถยกได้นะคะ เช่นบ้านที่ดินนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นขนาดใหญ่นะคะ เราจะต้องใช้คำว่าน้อมเกล้านะคะ ใช้สำหรับสิ่งของขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถยกได้นะคะ ก็ให้ใช้คำว่าน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างระหว่างการใช้น้อมเกล้ากับทูลเกล้านะคะ สิ่งนี้สำคัญมากเลยนะคะ ให้นักเรียนจดจำให้แม่นยำเลยค่ะ เรามาดูการเปรียบเทียบการใช้คำกริยาราชาศัพท์กันดีกว่านะคะ คำว่าเสียชีวิตนะคะ แต่ละลำดับขั้นนะคะ ก็จะใช้คำศัพท์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นพระมหากษัตริย์หรือว่าสมเด็จพระราชินีเสียชีวิตนะคะ ก็จะใช้คำว่าสวรรคตนะคะ แต่ถ้าเป็นลำดับของพี่น้องของพระมหากษัตริย์นะคะ ก็จะใช้คำว่าสิ้นพระชนม์นะคะ แต่ว่าถ้าลำดับหม่อมเจ้าก็ใช้คำว่าอะไรคะ สิ้นชีพิตักษัยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เอามาฝากนักเรียนเป็นความรู้นะคะ อันนี้นักเรียนไม่ต้องกังวลว่าจะจำคำศัพท์ได้หรือเปล่านะคะ ก็นำมาฝากเป็นความรู้บอกเล่าบอกกล่าวกันเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ เกิดล่ะคะ เมื่อสักครู่เสียชีวิตแล้ว เรามาดูคำว่าเกิดกันบ้างนะคะ พระมหากษัตริย์นะคะ ใช้คำว่ามีพระบรมราชสมภพนะคะ แต่ถ้าเป็นลำดับของราชินีนะคะ ก็มีพระราชสมภพนั่นเองนะคะ เกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ ส่วนประสูตินะคะ ก็ใช้กับ ขั้นสมเด็จเจ้าฟ้านะคะ ก็จะเป็นพี่น้องของพระมหากษัตริย์รองลงมาแล้วนะคะ ถึงจะใช้คำว่าประสูตินะคะ ถ้าคำสั่งล่ะคะ คำสั่งนักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่าอะไรคะ พระบรมราชโองการนะคะ สั่งให้ ข้าราชบริพารทำสิ่งต่างๆนานานะคะ แต่ถ้าเป็นพระราชินีก็จะใช้คำว่าอะไรคะ พระ ราชสาวนีนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูหลักการใช้คำว่าพระบรมราชกับพระบรมค่ะ แตกต่างกันอย่างไรนะคะ ทั้งสองคำนี้ใช้ได้กับพระมหากษัตริย์เท่านั้นนะคะ เราจะไม่ใช้คำเหล่านี้กับสมเด็จพระราชินีหรือว่าพระบรมวงศานุวงศ์คนใดนะ พระองค์ใดก็ตามนะคะ ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์เท่านั้นเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เข้าสู่สิ่งสำคัญแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นข้อมูลที่คุณครูนำมาบอกกล่าวให้แก่นักเรียนเป็นความรู้โดยทั่วไปนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยก็คืออยากจะนำเสนอคำศัพท์นี้แหละค่ะ คำศัพท์ที่เป็นคำราชาศัพท์นะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การได้อ่านหรือว่าการทำแบบฝึกหัดหรือการทบทวนเป็นประจำนะคะ ก็สามารถทำให้นักเรียนท่องจำคำศัพท์ได้นะคะ ศีรษะพระเศียรนะคะ โดยปกติแล้วคุณครูก็จะมีวิธีการจำนะคะ เช่น พระทวนคือฟัน พระกรรณคือหู มองดูคือ พระนลาฏ ก็จะเป็นอะไรคะ คำคล้องจองไปเรื่อยๆนะคะ ก็อยู่ที่เทคนิควิธีการนะคะ ตัวอย่างที่เราจะพบบ่อยหน่อยก็จะเป็นพระเศียรถูกต้องไหมคะ หรือว่าใช้อีกคำหนึ่งก็คือ ผมก็คือพระเกศานั่นเองนะคะ มองดูคือพระเนตรก็คือตานะคะ พระหัตถ์คือมือ เท้าคือ พระบาทนะคะ นี่ก็จะเป็นหมวดร่างกาย มีอีกนะคะ หมวดร่างกายก็เช่น พระอะไรคะ พระชิวหา พระอะไรคะ พระนลาฏ พระโขนงนะคะ ที่แปลว่าคิ้วนะคะ ก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พระศอที่แปลว่าคอนะคะ อ่ะ ก็นักเรียนก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้จากในแบบฝึกหัดนะคะ ต่อไปเข้าสู่หมวดของใช้ค่ะ หมวดของใช้นะคะ ก็เช่นแว่นตานะคะ ฉลองพระเนตรนะคะ ถ้ารองเท้าก็จะเป็นอะไรคะ ฉลองพระบาทนั่นเองนะคะ รถก็จะเป็นรถพระที่นั่ง เรือพระที่นั่งนะคะ บ้านเราก็จะเรียกว่าพระราชวังค่ะ แหวน แหวนนะคะ ก็คือพระธรรมรงค์นะคะ เสื้อ ฉลองพระองค์นะคะ กางเกงก็คือ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ เมื่อสักครู่คุณครูพูดถึงคำว่ารองเท้านะคะ ก็มีคำว่ารองเท้าอยู่พอดีเลยนะคะ ก็คือคำว่าฉลองพระบาทนะคะ แล้วก็มีกางเกง มีเตียงอีกนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ กางเกงก็พระสนับเพลานะคะ เตียงก็พระแท่นบรรทมนั่นเอง หมวดอื่นๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ พระราชบิดา พระราชมารดานะคะ ลูกชายก็จะเป็นเรียกว่าพระราชโอรส ลูกสาวเรียกว่าพระราชธิดาค่ะ ถ้าเป็นคำกริยาราชาศัพท์นะคะ ตาย คำว่าสวรรคตใช้กับพระมหากษัตริย์นะคะ ที่เมื่อสักครู่คุณครูให้ดูนะคะ แต่ว่าถ้าลำดับอื่นๆก็จะใช้คำศัพท์ที่แตกต่างกันไปนะคะ กินก็คือใช้คำว่าเสวยนะคะ เราจะไม่ใช้คำว่าทรงเสวยนะคะ ทรงจะไม่ใช้นำหน้าคำกริยาที่เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วนะคะ นอนบรรทมนะคะ ดูก็คือทอดพระเนตรนั่นเองนะคะ ยังมีอีกนะคะ นักเรียนก็สามารถ ดูแล้วก็ทบทวนได้เลย ถ้าป่วยก็จะเป็นอะไรคะ ทรงพระประชวรนะคะ ถ้าเป็นของพระภิกษุก็จะเป็นอาพาธนะคะ อย่าใช้สลับสับสนกันนะคะ หัวเราะทรงพระสรวลหรือว่ายิ้มก็แย้มพระสรวลนะคะ ประมาณนี้นะคะคำที่คนทั่วไปนะคะ มักใช้กับพระเจ้าแผ่นดินนะคะคำธรรมดาเนี่ยก็จะพูดว่าฉันถูกต้องไหมคะ ถ้าจะต้องพูดกับพระเจ้าแผ่นดินก็จะต้องแทนตัวเองว่าอะไรคะ ข้าพระพุทธเจ้านะคะ ให้ของชิ้นเล็กก็คือทูลเกล้า ให้ของชิ้นใหญ่ก็คือน้อมเกล้านะคะ อย่างที่คุณครูสอนไปแล้วก่อน ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคำราชาศัพท์ที่คุณครูมีมานำเสนอให้กับนักเรียนแล้วก็นำมาสอนแล้วก็บอกกล่าววิธีการใช้นะคะต่างๆนะคะ แต่ทั้งนี้ก็ยังมีอีกหลากหลายประเด็นนะคะที่นักเรียนจะได้ศึกษาต่อไปในระดับชั้นป ห้า และป หก นะคะ ก็อย่างน้อยเบื้องต้นนะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนนะคะจำคำราชาศัพท์ที่สำคัญนะคะ เช่นหมวดร่างกายนะคะ หรือว่าสิ่งของเครื่องใช้ทั่วไปนะคะให้ได้นะคะ เพื่อเป็นการต่อยอดในระดับชั้นต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวพบกันสำหรับเนื้อหาถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ